กันมาเยอะนะครับสำหรับไข่ผึ้งไขล่อผึ้งโพรงสีดำนะครับ ที่ผมใช้สำหรับลูกค้าโดยตรงก็ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ ก็จะมันก้อนประมาณนี้ครับน้ำหนักมันไม่เท่ากัน นะฮะอย่างเงี้ยครับให้ดูประมาณอย่างเงี้ย คือมันทำให้น้ำหนักเท่ากันไม่ได้เพราะมันเป็นการใช้มีดหั่นไงครับ หั่นโดยการวัดเอาไม้กั้นไว้เอาไม้กั้นวัดชนแล้วก็หั่นชนแล้วก็หั่นเท่านั้นเองครับ นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันระบุน้ำหนักไม่ได้ แต่ไม่ต่ำกว่า200กรัมแน่นอนไม่ต่ำกว่า2ขีดแน่นอน230 50 60 70 80ก็ยังมีเลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าสั่งซื้อต้องรับตรงนี้ก่อนได้ก่อนว่าผม หั่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า200กรัมแน่นอน ก็คือไอ้ที่หั่นมันอยู่ไหนนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ที่หั่น อ๋ออยู่นี่ นะครับที่หั่นมันจะเป็นแบบเนี้ย ผมสมมุตินะฮะพอเราเอาวิ่งไปชนนะ โอ้มือก็ พอเราดันก้อนไปวิ่งไปชนปุ๊บเราก็จะวางไว้อย่างนี้ชนตรงที่กั้นไว้นะครับที่กั้นมันจะมีอยู่ แล้วเราก็กดตรงนี้หั่นนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ มือคนนะเนาะมันจะให้เท่ากันเปี้ยมันยากมาก เพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันหรอกครับน้ำหนักนะฮะแต่ น้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน ซึ่งเราก็ไม่รู้จะควบคุมมันยังไงให้มันเท่ากันจะมานั่งเกินไปจะมานั่งหักออกทีละนิดทีละหน่อยมันก็ใช่ที่เนาะ คือไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมที่มันจะต้องเปรี้ย เอาเป็นว่าเกษตรกรเนี่ยก็คือเอาแค่พอประมาณ ได้ก็ถ้ารับได้ก็โอเคขายซื้อขายกันได้เนาะ ครับนะฮะ เวลาหลอกมามันก็จะเป็นก้อนแบบเนี้ยแล้วก็ตัดท่อนเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็ตัดท่อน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 ครับผม อะไรประมาณเนี้ย แต่เนี้ยที่จัดส่งก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยครับเห็นกันชัดๆเนี่ยฮะดำๆแบบเนี้ย จริงๆแล้วเวลาผมทาให้ลูกค้าผมก็เอาพวกนี้แหละ ทากล่องไปนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ผลมากกว่านะในความรู้สึกของผมอะเพราะเวลาผมเอาก้อนพวกนี้ไปวางพักเดียวนะผึ้งมันจะมาแล้วไง ถ้าผึ้งมันอยู่แถวนั้นนะเนาะแต่ตรงนี้มันมีอยู่มันก็มาเนาะไวมาก แต่ถ้ามันไม่มีอยู่มันก็ไม่มา <laughs> เขาจะบอกไงเนาะโอเคครับนี่แหละไข่ผึ้งล่อไขล่อผึ้ง สีดำจากสวนราชินีครับ หอมนะครับหอมมาก มันถึงกดเข้าพิมพ์ไม่ได้ไงผมเนี่ยพยายามที่จะไม่ผ่านความร้อนเพื่อให้ เรียกว่าหลีกเลี่ยงการสูญเสียกลิ่นนางพญาจากการใช้ความร้อน ครับถ้าจะให้ไปหล่อลงพิมพ์อะไรต่ออะไรบางทีมันก็ต้องเอาไปต้มให้ไข่ละลายอีกอ่ะ มันก็สูญเสียไปตรงนั้นอีกผมก็เลยทำก้อนโคโลโคอย่างเงี้ยนะครับ ใครพอใจจะซื้อก็ซื้อเนาะบางคนรับไม่ได้ไง ก้อนมันไม่สวย เราก็บอกว่าบางทีเราล่อผึ้งนะฮะเราไม่ได้เอาไปความสวยงามแข่งขันกัน ครับ อันเนี้ยก้อนละประมาณนี้เองครับ เนาะเข้าใจกันตามนี้โอเค สวัสดีครับ